สวัสดีครับนี่คือรอยยิ้มข้างสังเวียน
สวัสดีครับ ข้างสังเวียน สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใส
ชีวิตในแบบใครก็แบบใครชีวิตในแบบผมผม
เป็นไงป๋า
ผมก็มีเพลงประจำตัวผม
เพลงอะไรประจำตัวป๋า
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญา
เฮ้ยเขาไม่ได้ร้องอย่างนั้น
ของเรา
เพลงนี้เดียวเพลงนี้ผมเคยไม่ใช่ไม่ต้องมัน
เมื่อสอนเพชร
จากปากห้อยมา พี่ลงเนี่ยผมรู้เลยว่าเพลงประจำตัวพี่ลงแบบพี่ลงนี่คือเพลงอะไร
ฮะ เพลงอะไรครับ
ชีวิตในแบบคนจตุรงค์
ชีวิตได้แบบผม
ไม้กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด ไม้กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ดไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตายโยง ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไก่ไก่ไก่เผ็ดแล้วน้ำพริกตะโยกน้ำมาไงฮะ
น้ำพริกตาแดง
อ๋อน้ำพริกตาแดง
แล้วอันนี้เราพูดถึงจังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดนครพนมไง เอ๊ เห็นไหม กำลังจะบอกว่าชีวิตในแบบของคนจังหวัดนครพนมนี่
นครพนม
เป็นไงครับ
เดี๋ยวผมจะ ไปเอา iPad มาหน่อย
ไม่มีแผ่นเหรอ
เบ้าเถอะดอ
มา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 ตั้งกันดีๆเอ่
นี
อ
นี่คือ iPad ผมกำลังจะพูดถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
โอ้ยแล้วเวลาเปลี่ยนไม่ไม่ไม่โอ้โหรูด ฮะป๋า
ถ้าของ เอ ไอ เอส ง่ายมือรึบ
โอ้
เอาไหมเอาไหมทำให้ดูไหม
ถามครับ
ไม่ทำเออ อันนี้คือเพลงหนาวลมที่เรนู
โอ้
ต้นฉบับ
เรนูคืออะไรอะเรนูคือจังหวัดอำเภอเหรอ
เรนูอำเภอเรนูนครไง
อ๋อ
ร้องโดยสอนคีรีศรีประจวบ
ครับ
อ้าวเขาเป็นคนประจวบแล้วทำไมเขามาร้องเพลงนครพนม ทำไม ทำไมทำไมไม่ให้สอนคีรีศรีนครพนมร้องล่ะ
ไม่มี
อ๋อ อ่ะใครแต่งใครแต่งเพลงนี้ใครแต่ง
เพลงนี้คนแต่งก็คือนี่เลยอาจารย์สุรินทร์ภาคสิริ
อ้าวสุรินทร์ไม่ภาคอีสานเหรอ
ครับผม
ทำไมเขาภาคสิริอ่ะ
นามสกุลเขา
ว้าว
เว้ย
อันนี้ไม่รู้หรือแกล้งปัญญาอ่อน
อ่าเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะเรนูนคร
ทีนี้มันมีอะไร
ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง
แล้วไปพบใครมั่งไปพบใครมั่ง
ได้พบนวลนาง
มันเหมือนอะไรมันเหมือนอะไร
ดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง
น้องนุ่งอะไรจ๊ะ
อ๋อน้องเขานุ่งอะไรเขานุ่งอะไร
น้องนุ่งกางเกงยีนจะบ้าเหรอ น้องนุ่งสิ้นไหม
เขานุ่งสิ้นไหม
เออ
ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริ้ง
อ๋อแล้วรักไหมแล้วรักไหม
พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาว
สาวที่ไหน
อ๋อ
สาวเวียงพิงแห่งเมืองอีสาน
อ๋อ
อ่า โดดอุร้อยไหไม่คายถึงบอกว่า
ดูไอ้เดี๋ยวอู่คืออะไรป๋า
อุคือจะเป็นไหไหเป็นไหอย่างงี้
ครับ
แล้วเขาก็มีข้าวหมักข้าวอะไรเหมือนเขาเรียกกระแช่น้ำตาลเมาอะไรเงี้ย
อ๋อกินแล้วเมาเหรอ
เออมีแกลบแล้วใช้ไม้ซางดูด
แล้วดูดแกบ
ดูดนะจะบ้าเหรอ กินแกบเขาดูดดูดนี่ก็คือแก้หนาวได้
โอ้
ขนาดหมดประทานโทษนะครับใช้ปัสสาวะเติมนี่ดูดได้เลย ครับผมกำลังจะบอกว่าเรนูนครเนี่ยอาจารย์สุรินทร์ท่านแต่งเนี่ยท่านไม่เคยไปที่พระธาตุพนม
เอาแล้วก็แต่งได้ไงอ่ะ
แต่งด้วยจินตนาการ
นึกภาพเอาเพราะว่าจังหวัดนครพนมสมัยก่อนหนาวมาก
นึกภาพเอา เหมือนครูไพบูลย์ไม่เคยไปเหนือเลยยังแต่งเกี่ยวเหนือป่าเหนือเมื่อนาดอกไม้บานเหมือนกันใช้จินตนาการ
ผมนึกบอกว่าเนี่ยสุดยอดมากเป็นตลกที่สุดขอจับมือหน่อยครับ
ครับผม
ครับผม
ดีมากเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าคนไม่
นี่
นี่คือไง
อายุเยอะจริงนี่ไม่รู้นะ
ครับผม
ป๋านี่รู้จริงๆ
เออ
ครับผม
ได้ความรู้ด้วย
และนี่คือรอยยิ้มข้างสัง
และนี่คือ รอยยิ้มข้างสังเวียน
สนับสนุนโดย
กลับมาชมคะแนนของการแข่งขันในยกแรกของศึกระหว่างสมุทรสาครกับนครพนมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับร้องไปแล้วรุ่นไอแอดครับตัวเล็กอ้าวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มจากคะแนนของน้องเมอร์เมดนะครับจากกระทุ่มแบนครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของเธอคือ
อืม <laughs>
แล้ว
โอ
เก้าร้อยสิบห้าคะแนน้ครับ
ใช้ได้เลย
ถือว่าเยอะนะครับเป็นคะแนนที่ดีครับ
ได้ถึงเก้าร้อยกว่านี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วว่างั้นนะฮะแต่ตอนนี้ครับทางด้านของนครพนมนะฮะตอนนี้มีคะแนนนำอยู่ห้าสิบคะแนนนะครับ
ใช้ได้ครับ ถ้าได้แปดร้อยหกสิบห้าเสมอกัน
อ้าวมาดูคะแนนของน้องนิวนะฮะน้องนิวจากนครพนมนะครับคะแนนน้องนิว คือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนคร
แปดร้อยเจ็ดสิบัห้าคะแนนครับ
บ ก็รวมเป็นเก้าร้อยยี่สิบห้าต่างกันสิบเองคุณ
<laughs> ตอนนี้สมุทรสาครไล่ตีตื้นขึ้นมานะครับตามอยู่สิบคะแนนเท่านั้น
ไม่แน่อาจจะฉีกกันที่คนที่สองนะ
อ้าว สูสีกันอีกแล้วดูซิว่าจะเป็นอย่างไรขอบคุณน้องเมอร์เมดกับน้องนิวนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญ
สิบแต้ม
สิบแต้มมีจิ๊บจ้อยเลยนะถือว่า
ตอนนี้ตอนนี้มากดดันสองคนต่อไปแล้ว
เออเออใช่คนที่สองเนี่ยเราจะเป็นตัวตัววัดผลเลยแหละผมว่าถ้าเกิดร้องต่างกันมากนี่มีผลเยอะเลยนะ
ฮะ ใช่ คนสุดท้ายจะลำบากอ่าไปดูคนที่สองฝั่งพี่ก่อนนะครับ
ใช่ นะฮะอ่ามาดูเลยคนที่สองของผมน่าจะเป็นคุณนุกนิกเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วเก็บพิรุธที่สุดท้ายเป็นอาวุธลับไงอายุอะไหรเนี่ยปีนี้
อ้าว อ๋อโอเค
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้านะประกอบอาชีพอะไรฮะ
แล้วค่ะ ขายอาหารตามสั่งค่ะ
ใครสั่งให้ทำอะไรทำได้หมดจะทำบ้านสองชั้นก็ได้มุงหลังคาหรือไม่
บ้าอาหารอาหาร
ร้านนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ติดติดกันกับมหาลัยนครพนมค่ะ
อ๋ออยู่ข้างๆมหาลัยแสดงว่าก็มีนักศึกษามาทานเยอะว่างั้นแต่งงานแล้วยังแต่งงานแล้วนะกี่คนแล้ว
ค่ะ แต่งงานแล้ว ค่ะ แต่งงานเลยลูกคะ
ลูกลูกหมายถึงลูก
มีสะดุ้งเล็กๆแต่งงานแล้วแต่งงานแล้วค่ะกี่คนแล้วเฮ้
<laughs>
ลูกอะลูกลูกกี่คนแล้ว
ลูกสามคนค่ะ
ฮะลูกสามคนแล้ว ไหนเลยลูกลูกหนึ่งชูมือนั่นหนึ่งคนแล้วนี่สองคนไหนอีกคนหนึ่ง
โตแล้วด้วย
อยู่ข้างนอก
อ๋ออยู่ข้างนอกอ๋อเป็นเบบีได้เหรอโอ้แค่ประกวดไหมเอาอย่างนี้เนี่ยประกวดมากี่ครั้งแล้ว
ก็ประมาณสิบกว่าครั้ง
สิบ
โอ
ได้
กว่าครั้งช้นะ
ครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> อ่ะยังดียังดีชนะครั้งหนึ่ง
อย่างน้อยเธอก็เคยชนะมาครั้งหนึ่ง ขณะนั้นสามีเธอเป็นกรรมการเอง เอาวะวันนี้คะแนนเรานำแค่สิบคะแนนนะนุกนิ่งนะวันนี้ทำให้เต็มที่เลยนะเลือกแผ่นป้ายก่อนแล้วกันนะมีแปดแผ่นป้ายนะครับอันไหนดีครับอันไหนดี
ค่ะ
อ้าว อ่าเอาไหนดี
ธนาคารธนชาต
ธนาคารธนชาติ อ่ะโอเคมาดูนะฮะธนาคารธนชาตินะครับคือเพลง โอ้โห เพลงไฮพพรนะเต้นกระหน่ำเลยนะลุงนิกไหวไหมต้องเต้นด้วยนะ
ค่ะ ไหวค่ะ
โอเคเดี๋ยวฟังนะชอบไหมดูเธอแม่ลูกสามนะครับวันนี้แม่ค้าขายอาหารตามสั่งชอบไหมของอาภาพรนครสวรรค์ครับเชิญ
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัดอย่างนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวรักเรื่องราคงราคา รักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถอะจ้ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกก็กลิ้งไม่จริงดังว่าจาอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมะชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม ชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าแล้วชอบไหมชอบไหม ชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองก็ต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาและชอบไม่ลา ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอจึงมา ขณะนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวา ทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตา ของฉันจริงนะจ๊ะ จะหาว่าไม่จริง ไม่ได้ใส่โคลนนิ่ง ไว้อ้อนอิงลูกตา และชอบไหมล่ะ ไม่ลันลันลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอจึงมา
นี่ผมรู้เลยเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะไร
หันหันไปสบตาลูกปั๊บลืมเนื้อเลย เป็นไงแม่เต้นดีไหมครับ
โอ๊ยแม่เต้นเก่งนะ
สุดยอดไหมไหนยกมือดิแค่ไหนไหนสองนิ้วเลยนะโอ้โห
แม่โอเค โอเค สองนิ้วเลยลูกเอ้ย
ตื่นเต้นหรือไงคะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึงตื่นเต้นเป็นธรรมดาเราแหมการประกวดไม่ได้ร้องอย่างนี้ทุกวันถ้าถ้าสั่งให้ผัดข้าวเราถึงไหนถึงกันจะบอกให้
นิดนึงนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ธรรมดา
ครับ
ผมว่ากลับไปครั้งนี้เนี่ยร้านพี่ต้องขายดีแน่นอนนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีลีลาในการผัดอาหารแบบนี้นะครับ
อ่า นี่
กะเพราหมูกระเทียมแบบนี้ข้าวผัดแบบนี้ชอบไหมชอบไหม ขายไม่ดีให้มันรู้ไป
อ่าอ่ะมาคุณสุนารีเชิญครับคุณสุนารี
เสียงเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่า เพลงเพลงนี้
ฮะ
มันเป็นเพลงเฉพาะตัวบุคคลจริงๆ
คือ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเพลงเขื่อนแตกอ่ะ
อืม
ต้องอย่างอย่างไฮอาภาพรเท่านั้น
มันต้องอย่างนั้นอ่ะ เออ
ถ้าปกติคนเราเนี่ยก็จะมาทำอย่างเขานี่ก็ยาก
ยากแล้วยาก
เออจริงๆหน้าเขาไม่เข้ากับเพลงครับ
ทำไมฮะอาจารย์เขาเรียบร้อยเหรอ
หน้าไงฮะ
เขาเป็นคนหน้าหวานตาเขาหวานเขาควรจะร้องเพลงหวานแล้วมันจะทำให้ดีกว่านี้เยอะ
อ๋อ แหมหน้าไม่หวานจะลูกจะสามเหรอ
อ้าวถูกต้อง
นะ
โอเค นะนี่คือคนที่สองของนครพนมนะครับคุณนุกนิกครับขอบคุณครับ
นะ โอเคคุณนุ้งนิ้งเชิญครับเชิญเชิญเชิญไปไปไปผมพาไปผมพาไปเชิญเชิญ
ผมไปต่อเลยนะฝั่งผมนะครับ มาถึงคนที่สองของกระทุ่มแบนนะครับในสามคนตั้งใจเก็บไว้คนไหนเป็นคนสุดท้ายครับ ตั๊กเป็นคนสุดท้ายจะต้องไปปะทะกับพี่รุธ เราด้วยมวลสารเราชนะอยู่แล้วอย่าไปกลัว นะฮะเพราะฉะนั้นคนต่อไปก็ต้องเป็นบิว บิวอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
สิบห้าเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
มสามครับ
โรงเรียน
วัดราชบำรุงสวัยราชอุปถัมภ์ครับ
วัดราชบำรุง
สวัยราชอุปถัมภ์
สวัยราชอุปถัมภ์นะครับเป็นนักร้องของโรงเรียนไหมครับ
เป็นครับ
เป็นนักร้องของโรงเรียนด้วยชอบเพลงแนวไหนยังไงครับ
ชอบเพลงช้าๆครับ
เพลงช้าๆนะครับอ้าวขอให้เจอเพลงช้านะเลือกแผ่นป้ายครับสมุทรสาครเลือกอะไรครับ แอทแทก อ้าวบิวเลือก
เอาชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินครับ
อ่าเชื่อกองเชียร์มากอีกแล้วนะครับและเพลงที่เจอคือเพลง เรียมเรเรไรของกุ้งสุทธิราชเร็วจีเลยนะ
เอาบอกเพลงเร็วนี่เพลงเต้นๆนะ
อ้าวไปเลยเพลงเร็วสู้ไหวนะครับ
ครับ
ซ้อมมายังไงไปอย่างนั้นสบายๆนะครับอ่ามาเลยครับน้องบิวอายุสิบห้าปีชั้นม สาม จากสมุทรสาครเรียมเรเรไร